นี่ก็จะมีวิบากกรรมอย่างเบาที่คู่สามีภรรยาที่เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมอาจจะต้องเจอถ้าหากได้รับวิบากกรรมทันควัน แต่ถ้าสามีภรรยาอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่เจอวิบากกรรมอย่างเบาถึงเวลามันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมาก็ได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มครับ คลิปนี้ผมเองก็จะมาพูดคุย ในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปัน มาตอบคำถามคุณผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องที่คุณผู้ชม ถามเข้ามาในเรื่อง ของความรัก เกี่ยวกับวิบากแห่งความรัก เกี่ยวกับในเรื่องของ คู่เวรคู่กรรม คู่แท้คู่บุญหรือคู่บารมี คู่บุพเพสันนิวาส วิบากกรรมเหล่านี้ คู่ชีวิตเหล่านี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไร และต้องสร้างเหตุปัจจัยอย่างไร จึงได้เป็นคู่เวรคู่กรรม ได้เป็นคู่บุญคู่แท้หรือคู่บารมี คู่บุพเพสันนิวาส ก็จะมาแจกแจง มาแบ่งปันในเรื่องนี้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ ซึ่งหลายๆท่านเองในปัจจุบันนี้ ก็มีคู่ชีวิต แต่คู่ชีวิตที่อยู่ด้วย ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วย บางท่านเอง ก็ไม่ได้สมปรารถนาอย่างที่ควรจะเป็น คือทั้งสามี และภรรยานั้น ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้อง เมื่อไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็เลยเหมือนคู่เวรคู่กรรมที่เราเข้าใจ หรือบางคู่เอง ก็อาจจะทำหน้าที่ของกันและกันได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งหน้าที่ของสามีและภรรยานี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้ ให้เรานั้นนำไปปรับใช้ในชีวิตคู่ เพื่อให้ชีวิตคู่นั้นเป็นไปในทางที่ถูกต้องถูกธรรม อย่างหน้าที่ของสามี ก็มีอยู่ด้วยกัน5ประการ ก็คือ 1. ด้วยการยกย่องภรรยา 2. ด้วยการไม่ดูหมิ่นภรรยา 3. ด้วยการไม่นอกใจภรรยา 4. มอบหน้าที่ความเป็นใหญ่ให้กับภรรยา 5. ให้เครื่องประดับกับภรรยา หรือให้ตามโอกาสที่สมควรพอที่กำลังของเราจะจัดหามาได้ เพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับภรรยาของเรา ส่วนหน้าที่ของภรรยาก็มี5ประการเช่นเดียวกัน เมื่อสามีทำดีต่อเราแล้ว ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ภรรยาเองก็ควรจะทำหน้าที่ของภรรยาด้วย นั่นก็คือ 1. จัดแจงการงานดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียง 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. รักษาทรัพย์ และ 5. ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง นี่ก็เป็นหน้าที่ของภรรยา5ประการ ถ้าสามีก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ ภรรยาก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ การใช้ชีวิตคู่ก็จะไม่มีปัญหา ก็จะอยู่ในศีลและอยู่ในธรรมด้วย แต่ถ้าเมื่อใด ทั้งภรรยาและสามี ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ปัญหาในการใช้ชีวิตคู่ก็จะเกิดขึ้น เหมือนอย่างที่เราเข้าใจกันก็คือ คู่เวรคู่กรรม หรือคู่อาฆาตคู่แค้น ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว ก็ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความเบียดเบียน มีแต่ทำให้กันและกันเดือดร้อน ซึ่งลักษณะที่เราเข้าใจในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้ในเรื่องของมนุษย์ผี สามีกับภรรยาอยู่ด้วยกัน อยู่กันแบบไม่อยู่ในศีลในธรรม คือทั้งสามีและภรรยาก็ฆ่าสัตว์ หรือลักทรัพย์ เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ สามีและภรรยาก็ประพฤติผิดในกาม สามีและภรรยาก็ต่างคนก็ต่างพูดโกหก หรืออาจจะชอบดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ตกเย็นก็ตั้งวง หรือไม่ก็พากัน ตะลอนตะลอนเที่ยวกลางคืน นี่คือการไม่อยู่ในศีลในธรรมของทั้งสามีและภรรยา เมื่อเที่ยว เมื่อกิน เมื่อพูด เมื่อใช้ชีวิตไม่อยู่ในศีลในธรรมแบบนี้ มันก็จะเป็นการที่ทำอกุศลอยู่ตลอด ดังนั้นทั้งสามีและภรรยานอกจากเสียทรัพย์ เสื่อมทรัพย์แล้ว ชีวิตคู่มันก็สร้างวิบากกรรมให้กับทั้งสองนั้นต้องเป็นทุกข์ คือต่างคนก็เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ภรรยาก็เบียดเบียนสามี สามีก็เบียดเบียนภรรยา และทั้งภรรยาและสามีต่างก็เบียดเบียนตัวเอง เมื่อต่างทั้งเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนกันและกัน สร้างแต่ความทุกข์ สร้างแต่ความลำบาก สร้างแต่ความเบียดเบียน แน่นอนว่าจะต้องมีทุกข์เป็นกำไร และวิบากก็จะเป็นทุกข์ด้วย ดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการตบตีมีการทำร้าย หรือบางคู่ก็อาจจะด่าว่ากันทุกวัน บางคู่ก็อาจจะพูดส่อเสียด หรือบางคู่ก็อาจจะพูดเพ้อเจ้อด่ากันหยาบคายด้วยอารมณ์แห่งความโกรธ ทำให้สามีหรือภรรยานั้นต้องเสียใจ ต้องเกิดความทุกข์ ต่างคนก็ต่างโทษกันและกันด่าว่ากัน คือไม่มีใครอยู่ในศีลในธรรมเลย ไม่มีใครที่จะคิดละความคิดที่เป็นอกุศล การพูดที่เป็นอกุศล การกระทำที่เป็นอกุศล ดังนั้นการใช้ชีวิตคู่แบบนี้ มันก็จะเหมือนคู่เวรคู่กรรม เพราะพากันเดินเข้าสู่ทางเสื่อมทั้งสองคน ดังนั้นวิบากกรรมมันก็จะมีตามมา คู่ชีวิตเมื่อได้รับวิบากกรรมแล้ว ก็จะมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความทรมาน อย่างเช่น ถ้าคู่ชีวิตที่เป็นคู่เวรคู่กรรม หรือที่เรียกว่าสามีผีอยู่กับภรรยาผี บางคู่เมื่อสามีฆ่าสัตว์ สามีก็อาจจะอายุสั้นตายไปก่อนภรรยา เพราะอาจจะได้รับวิบากกรรมทันควัน หรือถ้าฆ่าสัตว์แล้วอาจจะไม่ได้รับผลทันควัน ก็อาจจะได้รับผลในเวลาต่อมา หรือในเวลาต่อมาอีกก็ได้ หรือบางทีภรรยาเองก็ชอบฆ่าสัตว์ ภรรยาก็อาจจะตายไปก่อน ได้รับผลทันควัน หรือบางคู่ก็อาจจะเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย ทั้งสามีและภรรยา อย่างเช่น ทั้งสามีและภรรยาไปยืมเงินคนอื่นมาก็ไม่คืน ไม่ตั้งใจที่จะคืนให้เขา ตั้งใจที่จะรีบเอาของเขามา หรือเห็นทรัพย์สมบัติของใครก็จะเอามาเป็นของตัวเอง อย่างนี้ถ้าวิบากกรรมส่งผลทันควัน ทั้งสามีและภรรยาก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาก็คือความเสื่อมทรัพย์ หรือเสื่อมเงินเสื่อมทอง เป็นเหตุให้เงินทองที่มีเงินทองที่หามาได้ก็จะเสื่อมไป เมื่อเงินทองเสื่อมการใช้ชีวิตคู่มันก็จะไม่มีความสุข หรือทั้งสามีและภรรยานั้นเป็นผู้ที่ต่างคนต่างประพฤติผิดในกาม ต่างคนก็ต่างนอกใจ สามีจับได้ก็ทะเลาะกัน ภรรยาจับได้ก็ทะเลาะกัน ดังนั้นก็จะได้รับวิบากกรรมอย่างเบา ก็คือก่อเวรด้วยศัตรู สร้างศัตรูให้กับตัวเอง ศัตรูนั้นก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัว คือสามี หรืออาจจะเป็นภรรยาของเราเอง คอยที่จะจ้องฆ่าจ้องทำร้าย จ้องเอาเรื่องเพราะโกรธแค้น ที่สามีไปนอกใจ ภรรยาไปนอกใจ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของสามีหรือภรรยา หรืออาจจะเป็นคนรู้จักเพื่อนอย่างนี้ จ้องที่จะทำร้าย จ้องที่จะเอาเรื่อง หรือไม่ก็อาจจะไปเจอศัตรูภายนอก ไปเจอคนอื่นเอาเรื่อง ซึ่งก็ทำให้เราเองนั้นมีศัตรูมาก ทั้งสามีและภรรยา การใช้ชีวิตคู่ก็ลำบาก อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีความสุข มีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือทั้งสามีและภรรยานั้นต่างก็พูดโกหกซึ่งกันและกัน เมื่อจับได้ เมื่อรู้ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอีก หรือบางทีก็อาจจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาจากการโกหกกันและกัน นั่นก็คืออาจจะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง หรือถูกใส่ร้ายใส่ความ จนทำให้ชีวิตคู่นั้นไม่มีความสุข หรือทั้งสามีและภรรยานั้นเป็นคนที่ชอบดื่มทั้งคู่ คือดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้ เป็นหนทางแห่งการเสื่อมทรัพย์นี้ ดื่มตลอดดื่มทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นเหตุให้สามปัญญาได้ คือจะนำไปสู่ทำให้วิปลาส คือทำให้ปัญญาเสื่อมถอย หรือถ้าได้รับวิบากกรรมอย่างเบาก็คือความเป็นบ้า ทำให้สติสตางค์ไม่เหมือนเดิม ทำให้การใช้ชีวิตนั้นก็ไม่เต็มที่ การงานก็ไม่สมบูรณ์ นี่ก็จะมีวิบากกรรมอย่างเบาที่คู่สามีภรรยาที่เรียกว่าคู่เวรคู่กรรมอาจจะต้องเจอ ถ้าหากได้รับวิบากกรรมทันควัน แต่ถ้าสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน แต่ยังไม่เจอวิบากกรรมอย่างเบา ถึงเวลามันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมาก็ได้ 5 ปี 10 ปี 20 ปีในวันข้างหน้ามันอาจจะส่งผล หรือมันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมาอีกก็ได้ อาจจะชาติหน้าก็ได้ หรือถ้าทำมากทำให้เจริญก็อาจจะไปถึงขั้นตกนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยก็ได้ นี่คือลักษณะของคู่เวรคู่กรรมที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ปัญหามีแต่เรื่อง ดังนั้นเราเองไม่ต้องไปโทษวิบากกรรมเก่า แต่เราจงมองการใช้ชีวิตคู่ในปัจจุบันว่าเราเองอยู่ด้วยกันอยู่ในศีลในธรรมหรือไม่ ถ้าเราไม่อยู่ในศีลในธรรม เราเองก็กลับมาสำรวมใหม่ เห็นโทษด้วยความเป็นโทษ เราดูแล้วไม่มีประโยชน์มีแต่โทษ เราก็กลับมาอยู่ในธรรมแล้วก็สำรวมระวัง เราก็คิดพูดไปในทางที่ดี ซึ่งก็เหมือนสามีภรรยาบางคู่นะครับ ที่สามีอยู่ในศีลในธรรม ก็เป็นผู้ที่รักษาศีลอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง ใช้ชีวิตทำหน้าที่ของสามีอย่างสมบูรณ์ แต่ภรรยานั้นไม่อยู่ในศีลในธรรม ก็อาจจะประพฤติผิดในกาม ก็อาจจะพูดโกหกดื่มสุรา และเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท แบบนี้ก็จะเรียกว่าชายเทวดาอยู่กับหญิงผี ซึ่งก็แน่นอนก็ไม่ต่างจากคู่เวรคู่กรรม เพราะถึงแม้สามีจะอยู่ในศีลในธรรมได้ แต่เมื่อภรรยาไม่เดินไปด้วยกันไม่อยู่ในศีลในธรรม จ้องแต่จะทำผิดศีล จ้องแต่ประพฤตินอกใจ จ้องแต่จะโกหกหรือดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท แน่นอนว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกัน ดังนั้นแบบนี้ก็อาจจะเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมที่เราเข้าใจ ซึ่งแบบนี้เราเองก็ต้องมาสำรวมที่เราถ้าเราเป็นผู้ที่อยู่ในศีลแล้ว เพราะเราทำกรรมที่จะให้ผลอย่างไร เราเองก็จะได้รับผลแห่งกรรมอย่างนั้น ซึ่งถ้าเราเองอยู่ในศีลในธรรม ไม่โกรธไม่เกลียดไม่แค้น ไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาท เราเองก็จะไม่ได้รับผลแห่งกรรมนั้น แต่ถ้าภรรยาเขาประพฤตินอกใจพูดโกหกดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนั้นเขาทำเองเขาก็จะเป็นผู้รับผล ไม่ทันควันก็อาจจะเวลาต่อมาและเวลาต่อมาอีก ซึ่งคู่แบบนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าธาตุจะเข้ากันด้วยธาตุ เมื่อธาตุวันหนึ่งมันเข้ากันไม่ได้ คือธาตุดีกับธาตุเลวมันเข้ากันไม่ได้ ชีวิตคู่ก็ถอยห่างเลิกรากันไป ต่างคนต่างไป เพราะว่าผีกับเทวดานั้นมันก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือบางคู่ก็ภรรยาอาจจะอยู่ในศีลในธรรม แต่สามีก็อาจจะประพฤติผิดศีล ประพฤตินอกใจพูดโกหก หรือดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท แบบนี้ชายผีอยู่กับหญิงเทวดา ก็ไม่แตกต่างกับคู่เวรคู่กรรม แต่ถ้าภรรยานั้นเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูล มีความเมตตา ไม่หลงไม่คิดอยู่กับสิ่งที่เป็นอกุศล ไม่พูดในสิ่งที่เป็นอกุศล ไม่ทำในสิ่งที่เป็นอกุศล ไม่คิดประทุษร้ายสามี ไม่โกรธไม่เกลียด รู้จักให้อภัย มีความเกื้อกูล มีความเมตตา อยู่เบกขาได้ อยู่ในศีลในธรรมได้ ก็จะไม่ทุกข์ใจไม่มีโทษ แต่ถ้าไม่สามารถสำรวมใจได้ ก็จะมีความทุกข์เป็นอย่างมาก ซึ่งก็จะนำไปสู่การทะเลาะอยู่ด้วยกันไม่ได้ อยู่แล้วก็ไม่มีความสุข เพราะว่าธาตุมันเข้ากันไม่ได้ ชีวิตคู่ถึงวันหนึ่งก็แยกย้ายกันไป อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่ง ชายผีอยู่กับหญิงเทวดา ส่วนอีกคู่หนึ่งที่หลายๆท่านนั้นปรารถนาที่อยากจะได้ นั่นก็คือที่เราเรียกกันว่าคู่บุญคู่บารมี หรือคู่แท้ คู่สร้างคู่สม คู่บุพเพสันนิวาส ซึ่งคู่แบบนี้ทั้งสามีและภรรยานั้นเขาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ของกันและกันได้อย่างสมบูรณ์ สามีก็ทำหน้าที่ของสามีได้อย่างสมบูรณ์ ภรรยาก็ทำหน้าที่ของภรรยาได้อย่างสมบูรณ์ และทั้งสองก็ยังเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่เดินตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นผู้ที่มีศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเป็นคู่ที่ไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท และยังเป็นคู่ที่มีจาคะ ไม่มีความตระหนี่ละความตระหนี่เป็นคู่ที่รู้จักจำแนกแจกทานเป็นคู่ที่รู้จักการทำบุญให้ทานให้แล้วไม่คิดเอาคืนให้แล้วไม่หวังแม้แต่ผลบุญ ซึ่งเป็นคู่ที่พร้อมที่จะเสียสละพร้อมที่จะให้เพื่อละความตระหนี่ ซึ่งก็เรียกว่ามีจาคะนั่นเอง หรือทั้งคู่เป็นผู้ที่มีปัญญาคือเป็นผู้ที่คิดทำพูด ไม่เบียดเบียนกันและกันไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย เป็นคู่ที่เชื่อในการให้ทานว่ามีผลเป็นคู่ที่เชื่อในเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อในการบูชาในการบวงสรวงว่ามีผล เชื่อในเรื่องโลกนี้โลกหน้าเป็นต้นจนนำให้ทั้งคู่นั้นมีปัญญาที่จะเห็นอริยสัจสี่ คู่แบบนี้เมื่ออยู่ด้วยกันก็จะพูดจากันด้วยคำที่ไพเราะมีความเกื้อกูลต่อกันและกันอยู่ด้วยกันคู่แบบนี้นะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมาก และคู่แบบนี้ก็นอกจากอยู่ด้วยกันณปัจจุบันเกื้อกูลต่อกันแล้วมีเมตตาต่อกันแล้วเมื่อตายไปคู่แบบนี้ก็จะไปเจอกันอีกคือไปเจอกันในภพชาติหน้าเพราะว่าเป็นคู่บุพเพสันนิวาสหรือเป็นคู่แท้ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญพากันอยู่ในศีลในธรรม ก็ตายไปก็จะไปเจอกันในโลกสวรรค์เสวยสุขในโลกสวรรค์ต่อหรืออาจจะไปเจอกันในภพต่อๆไปก็ได้ถ้าทั้งคู่นั้นมีความเกื้อกูลต่อกันมีความรักใคร่กันอยู่ในศีลในธรรมตลอดด้วยการมีศรัทธามีศีลมีจาคะและมีปัญญา ซึ่งพวกเราเองก็สามารถทำได้เริ่มที่ตัวเราก่อน ถึงแม้ว่าสามีของเราไม่อยู่ในศีลในธรรมภรรยาของเราไม่อยู่ในศีลในธรรมเราเริ่มที่ตัวเราก่อนด้วยการมีศรัทธาการมีศีลห้าการมีจาคะละความตระหนี่และการมีปัญญาคิดทำพูดไม่ให้เบียดเบียนไม่ให้คู่ชีวิตของเรานั้นเกิดความลำบากหรือตัวเราเองก็มีความลำบากหรือทั้งคู่นั้นมีความลำบากแบบนี้ก็ถือว่าเรานั้นมีปัญญา นำพาให้ตัวเรานั้น เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคู่ชีวิตเป็นตัวอย่างที่ดีกับภรรยาเป็นตัวอย่างที่ดีกับสามีถึงแม้ว่าสามีหรือภรรยาของเรานั้นเขาไม่กลับตัวกลับใจ ไม่มาอยู่ในศีลในธรรมอันนั้นก็เป็นวิบากกรรมของเขา ใครทำคนคนนั้นก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นเราเองสร้างของเราเองเราก็จะได้รับผลแห่งกรรมดี ดังนั้นวันหนึ่งเมื่อธาตุมันเข้ากันไม่ได้ต่างคนก็ต่างไปแต่เราขอไปในทางที่ดีไปในทางที่เป็นสุคติโลกสวรรค์ ดีกว่าการทำผิดศีลแล้วเราเองต้องไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ซึ่งวิบากกรรมนั้นไม่มีใครมารับแทนเราได้นอกจากเราเท่านั้นที่จะได้รับผลจากการคิดจากการพูดและการกระทำของเราแต่เพียงผู้เดียวดังนั้นทุกๆวันทุกๆการใช้ชีวิตคู่คุณผู้ชมพยายามคิดพยายามพูดพยายามทำไปในทางที่ไม่ทำให้ตัวเองลำบากไม่ทำให้คู่ชีวิตลำบากไม่ทำให้คนอื่นลำบาก ไม่ทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบาก เราเองสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ ก็เป็นหนทางที่เราจะได้รับวิบากกรรมดีไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้หรือถ้าไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างน้อยก็ขอให้ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังดีดีกว่าไปตกนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่ก็คือในเรื่องของวิบากกรรมแห่งความรักในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมคู่แท้หรือคู่บุญคู่บารมีคู่บุพเพสันนิวาสก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่อยากจะรู้ในเรื่องคู่ชีวิตต่างๆ ก็กลับมาสำรวมที่ตัวเราก่อนให้มีศรัทธาให้มีศีลให้มีจาคะและมีปัญญา ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ใช้ชีวิตคู่ณปัจจุบันนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มารับชมมารับฟังสาธุครับ